สวัสดีค่ะ มื้อนี้แพนพามาเบิงคุณพ่อบ้านเฮ็ดอันระบบให้น้ำหนู ที่แพนเอาหนูมาลงสองท่อนี่เฮาเฮ็ดแบบนี้ก่อน ยังบ่ทันได้อันใส่แบบเป็นท่อหมูท่อหนู ที่ก๊อกของหนูน่ะ แต่เอาแบบนี้ก่อนจ้า
อุปกรณ์ก็มี
อุปกรณ์มีอย่างแน่เดี๋ยวให้คุณพ่อบ้านอธิบายให้ฟังจ้า
อันนี้คือขาดไม่ได้เลย ข้อตรงหรือจะใช้เป็นข้องอก็ได้นะ แต่เป็นโหลดนิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งโหลดลงมาครึ่งนิ้ว เพื่อที่จะเอาสวมเข้าตรงนี้นะ คือ อันนี้ก็เป็นขวด ที่เหลือจากการดื่มสุรา
<laughs> อันนี้เขาเลี้ยงสร้างมันก็เลยมีหลายขวดเหมือนมีขวดหนึ่ง
ถ้าเป็นข้องอก็ได้ แต่ต้องเป็นข้อโหลดลงครึ่งนิ้ว เพื่อที่จะมาต่อเข้ากับข้องอเหล็ก ใช้ข้องอเหล็กเพื่อไม่ให้หนูกัดแทะได้ ถ้าเป็นข้อ PVC มันหนูกัดได้ ถ้าเป็นข้อตรงเราจะต้องมีข้องอสี่หุนเพิ่มเข้ามาต่อแบบนี้ แล้วก็มีเศษ เหลือใช้ท่อสี่หุนหรือท่อครึ่งนิ้ว ก็มีแค่นี้แล้วก็มีต่อตรง ต่อตรงเกลียวนอก อันนี้ผมได้ขันเข้าไปในข้อต่อเหล็กแล้ว วิธีการทำเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ
มา
เริ่มแรกเราก็ตัดท่อให้ได้ประมาณ ได้ตามขนาดที่เราจะต่อเข้านะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทากาว ทากาวไม่ต้องกลัวเปลืองนะเดี๋ยวมันไม่อยู่ ได้แล้วหนึ่งอัน ไม่ค่อยถูกหลักเท่าไหร่ ปกติจะต้องมีไม้หรือว่าอะไรทา ถ้าคนแพ้ก็แพ้นะครับ แต่ผมไม่แพ้ แพ้แต่เมีย
เต็ม
อันนี้ประกอบไว้นะ ยังไม่ได้เจาะท่อ แถวบ้านผมมันไม่มีข้อโหลด ก็เลยใช้เป็นข้องอสี่หุ่น
ไฟช็อตตายซะด้วย โอ้ย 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 อีหลีด้วยนะพี่น้อง
อะไร
มันนี่ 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 ลงมาเร็ว พุ้นน่ะ เอ้ย เฝ้าหนูจ้า มานอนเฝ้าหนูจ้า คันเวลา นี่ จ้า นั่น โอ้โห นี่ อันนี้ลองประกอบ
เสร็จแล้วมันก็จะประมาณนี้
นี่ แล้วเขาก็เอาอันนี้ใส่นี่
ใช่
ชุบ นี่ เดี๋ยวอันแพนพาอันไปเบิ่งคุณพ่อบ้านเจาะท่ออีกเทื่อหนึ่งจ้า เอาอีหยังมา นั่น มีอันสั่นอยู่อันนึง นี่เขาก็เฮ็ดโอบปูนข้างนอก ฉาบข้างนอก เอาหิน เอาดิน เอาไม้ เฮาก็เบิ่งระดับน้ำ บ่ให้มันล้นหลาย แล้วก็บ่ให้มันลงไปลึก หนูมันสิกินบ่ได้ นี่ เฮาเอามันแก้ว <laughs> เอามันแก้วมาให้หนูกินนำ
มันแก้วหรือมันเทศ
มันเทศ เออ มันเทศ มันเทศ อันนี้ก็ฉาบเสร็จแล้วสองท่อ นี่รอแห้งแล้วเราก็เอาขวด เอาน้ำใส่ นี่ อันที่เฮ็ดน้ำให้หนูก็เสร็จแล้วจ้า นี่ เดี๋ยวอันหนึ่งก่อน อันนี้มันแห้งแล้ว นี่ อันนี้สีแดงๆ นี่เฮาใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ให้หนูกิน พาไปเบิ่งข้างใน ชึบ นี่ อันนี้เอาอ้อยให้หนูกิน <laughs> มันหนาว มันหนาว อากาศเริ่มหนาวแล้ว อันนี้บ่ให้น้ำมันล้น นี่ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ก่อนจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปแพนก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้แพนนำแน่เด้อจ้า